ติดติ้ว เอาเห็บแซงละ เอา คนน้อยพี่น้องเอ้ย พาคนน้อยมานั่งเล่นอยู่เฮือนยายพี่น้องเอ้ยวันนี้เนาะ อ้า แดดพี่น้องเอ้ย แดดกล้าเนาะ ขนาด 4 โมง ยังแดดส่ำนี้นะพี่น้องเอ้ย ฝนก็บ่ตกเนาะ ให้ลูก ลูกสาวก็อ้าปากกันป่องอยู่บัดนี้ อุ้ย อาเกย พุ่นนะ นั่งตีตะหมาดพุ่นนะ ลูกสาวข่อยเอ้ย อาบน้ำให้สามรอบแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ตกแล้วลูก ตกไหล คนน้อยตกไหลลูกเอ้ย โอ้โห สบายดี กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง และ FC ทุกทุกท่าน และก็พี่น้องหมู่เพื่อน ป้าลุงทางหลายเนาะ บ่ว่าสิอยู่ไกลหรือว่าอยู่ไกลเนาะ กะทางสาวดาก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้องเอ้ย ที่ติดตามมาเนาะ โดยกราบสบายดีทุกคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย นะลูกเนาะ ทุยา ลูก ทุยาป้าลุงเร็ว ต้นเด้อต้น ทุยาป้าลุงลูก ว้าว ตกลูกละ อุ้ย ย่านเลย ขยับขึ้น ขยับขึ้น บ่ลง บ่ลง บ่เบิ่ง แมวขึ้นเบิ่ง โอเค พี่น้องเนาะ ก็ยับน้องข้าวหอมเพิ่นขึ้นไปทางเทิงอีก พี่น้องเอ้ย ย่านเพิ่นล้มเนาะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดผู้บอกแวกอยู่พี่น้องเอ้ย ผู้เพิ่นแนมเบิ่งงัวพี่น้องเอ้ย พุ่นนะ งัวกำลังสิขึ้นมาเนาะ ช่วงแลงพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ย บรรยากาศบ้านนอกคอกนาของเฮาเนาะ โดยกะมื้อนี้กะแดดฮ้อนฮ้อนกับพี่น้องกะลมกะมีลมอยู่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ กะครึมๆ อยู่กะแต่ว่ามันหากบ่ตกจักเทื่อพี่น้องเอ้ย แดดก็มาช่วงบ่ายตอนบ่ายๆ นี่แหละพี่น้องเอ้ย แดดกล้าเนาะ มาเล่นอยู่เฮือนแม่ตู้พี่น้องเอ้ย พาลูกสาวมานั่งเล่นเนาะ ลูกสาวก็ชวนไปปะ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 อยู่ตลอดพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้ยางรัดผมสาวลัดดาเนาะ แต่ว่าสาวลัดดาก็เลิกรัดแล้วก็ไอ้ทำความสะอาดให้น้องเพิ่นเล่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยากเด่นเนาะ <laughs> บ่มีของเด่นให้เพิ่น ล้างเรียบร้อยแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ใส่สไลด์เรียบร้อยแล้วเนาะ เพิ่นอยากเด่น ดึงไปดึงมาเลยนะเพิ่น <laughs> ดึงซ้ายดึงขวาอยู่พุ้น <laughs> ยืดยาวยืดยาวอยู่ บ่ได้ยัดเสื้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ยัดหมอนเนาะยัดหมอนได้หาหน่วยพี่น้องเอ้ย เสื้อก็หาก็ได้เครือหนึ่งเนาะ เมื่อยนั่งเลยพี่น้องเอ้ยเจ็บเบิดขออนุญาตลำน้ำปวดเบิดอันก้นนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> เอาเด้อ พาลูกสาวมานั่งเด่นเด้
ไปบนนี้วิ่ง
มื้อนี้
วิ่งน้อยโว้ยโว้ยวิ่งน้อย วิ่งน้อยกับวิ่งน้อยวิ่งน้อยกะฉันตะปัดตะปัด
<laughs>
วิ่งน้อยวิ่งน้อยวิ่งน้อย วิ่งน้อยวิ่งน้อยวิ่งน้อย
น่า <laughs>
ตะปัดตะปัด
คนสั่นเนาะคนเตี้ยพี่น้องเอ้ย
หลานตาม สั่นได้สั่นดีรอนะ
<laughs>
โอ้ยคนใหญ่เนาะนะ
คนน้อยเฮ้ย
ใหญ่เลยกะใหญ่แหละ ตะปัดตะปัดตะปัด
โอ้
สั่นเตี้ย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 
ทางประตูเพิ่นสิไปเอางิ้วแล้วพี่น้องเอ้ยพูกุกงิ้วอยู่ดุมพูน
หามเงี้ยวก่อน ถ่าเด้อ
<laughs>
หากินถ่า ก่อนมึงอยู่เด้อ
อู้
แลกกันบ่
อู้
แย่แย่แย่
โอ้ยอะลองเพลงก็เป็นเนี่ยโอ้ยจ้า เอ้า อะลองเพลงลองเพลง ลองเพลงไปลองเพลงไป
นี่เอาเงี้ยวก่อน วิ่งน้อยวิ่งน้อย วิ่งน้อยวิ่งน้อยวิ่งน้อย เอาแล้วหมักวัวเนี่ยล่ะ นี่เราแกล้งแกล้งเลย
เบิ่งขาเพิ่นน่ะพี่น้องอะไปกันคือผู้ใหญ่นี่
อย่าว่าจะพอตัดมันผมมันบ่มันจะไข่ดิ
<laughs>
มันใหญ่กว่าตัดมัน
ตัดผมให้เพิ่นไข่เนาะพี่น้องช่วงนี้เนาะ
ตัดไปได้ไข่กูบาดรู้อีตัดมัน
<laughs> เศร้าตัดแล้วบัดนี้เพิ่นห่วงผมเพิ่น
ผมปงยาว
บ่ห่วงไว้เฮ็ดหยังผมนะ
ก่อน
เอ้า
ตัดมามันเสียหมดมันยิงหน่อย
เสียนเจ๊จ่อยมันนี่พี่น้องเอ้ย เจนเจ๊จ่อยใจอันนี้เป็นเนาะตะกรุดเพิ่นพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
มาก่อนปลูกมันหมักแล้วกันเกลือนั่นนะ ไม่ ยังไม่ได้ปลูกเป็นพอมันหายเจ้ายังไม่ได้ปลูกคำก่อนจะปลูกมัน
<laughs> เครือยังเครือกระหอนะ
ปลูก
ตอนแรงพอแน่จะปลูกมันแดดอ่อนพอ
มันแดดอ่อนสุดเนาะ มาอยู่ก่อน มันปลูกกลางเว้นมันห้อนแดด
อะปุปะอุปะ
ก็จะคานนะวิ่งหน่อย ตับไปกับตับมาแล้ว
เงียนเบิ่งมาสั่งนะเพราะไงทึ่มเอ้า อยากให้คนง่ายท้องเด้อบัดนี้
ไปเด้อวันหน่อยเออ วิ่งหน่อยเอ้ยไปหามัดอันนี่ก่อน เออไปก็ แม่แก่ก่อน แก่มาต่อตรงนี้ก่อน
ทางประตูเพิ่นไปแล้วพี่น้องพอ ดมกันแฮมแฮมพี่น้องดมกันเอ้า มาเบิ่งบัดนี้พี่น้องลูกสาวยับสิมาฮอดเด้อพี่เนี่ย ทันแม่เลยผู้เมื่อกี้นั่งอยู่เทิงพุ่นเนาะผู้ มาฮอดพี่ละบัดนี่ เห็นยังโดนนะเบิ่งเพิ่นนั่งอยู่เนาะ ว้าย ไปป้าเด้อ ไปป้าเด้อเด้อ ไปป้าเด้อเด้อไปปะ ไปปะ ไปจ้ะ ไปปะลูกไปปะ <laughs> ไปปะ ไปป้ากะ ไปป้ากันหน่อยกะ ไปป้ากันหน่อยกะ ว้ายไปป้ากันหน่อยกันเด้อ ว้าย ดีใจน้ำดมน้ำแดง ว้า ว้า อุ้ย น่าสีหูสีตาแล้วนะบาดนี่ เอ้า ไปทางไหนชวนกันไปเลยป้าป้าอยู่นี่ <laughs> ยันคนหน่อยตกเลยยันคนหน่อยตกเลย ขยับไม้ก่อนขยับไม้ก่อน ขยับไม้ก่อนโอ้ยไหนเหี่ยวแท้นี่โอ้ย คิดได้เลยเห็ดไหนเหี่ยวนี่ ต่อด้วยจ้าขยับขึ้นแล้วกะ เบิ่งเอ้า เอ้าจะไปทางไหนดิเอ้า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  ไปป้าเด้อ เปิดราคาเปิดนะพี่น้องเปิดนะ เอาคุยเลยคุยเอาคุยคุยน้ำป้าลุงเลยไป สบายดีป้าดุงอย่าทุยาดูทุยาดูอะทุยาเอ้ยทุยาวันนั้นอะทุยา <laughs> เล่นน้ำคนน้อยมันนี่พี่น้องครับนะพาคนน้อยมาเล่นเครือเมตู้เนาะ
เอาเมื่อมาใส่ตัวนี้ ไม่ใช่เหรอ
<laughs> เบิ่งยังเบิ่งไปตู้เฮ็ดหยังนะ ตู้ฮอนขี้ท่านพุ่นน่ะ อ่ะ
ดูไอ้
โอ้ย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 อ้าปากจงปองอย่าเบิ่งเพิ่นมีตู้เฮ็ด ใช่ดุ ใช้มีตู้เฮ็ดหยังนะ โอ้ยายผมเก็บอันมาเก็บทานพุ่นนะยายก็บ่ใส่เสื้อ <laughs> ใส่แต่เสื้อใน <laughs> ว่ายายฮ้อนบ่ดูว่า ยายฮ้อนบ่ดู โอ้ โอ้ วาย คนน้อยนี่นะ โอเคนาง
บอก
ฮะ บ่ได้ไปบ่มีผู้เอาคนน้อย
มีผู้เอาลูกเราไม่ได้ไปสิได้
<laughs> บ่ได้ไปแล้วนางเนาะโอ้แล้ว
ไปได้แล้วบ่นะ
เย่ เพิ่นมาแผ่บุญนะลูกเนาะ ออกอัน แฮมสีคำบ่แม่ตุ
ที่ก็มันก็ตกนะ
หาคำบุญ
ทำ
โอ้ย โอ้ยทุญาบ่ดูนะทุญานะ
กับเพ่งแล้วก็คำนึงแล้วก็ไล่ไปแล้วแล้ว
แสดงว่าใกล้ๆแล้วซะเนาะ อีกหาหกมื้อ หามื้อ หามื้อก็ฮอดพอดีเลย มาแพ้ประตูกับแม่ตู้เฮ็ดบุญพี่น้องเอ้ย ไอ้แย่ๆลูกสาวกับผู้ นั่งเรียนผู้เดียวขาคัดห่างกันแข่งคัดกันเงียบดด
ดี
อาตุ้ย อาตุ้ยตุ้ย ว้ายเอ้า เอ้า คักเท่าไรขาแล้วนี่อ่ะ
มีหาวมีหาวบ่นะ มีหาวมีหาวมีหาวบ่นะบ่
<laughs> ให้เบิ่งแต่คนน้อยพี่น้องเอ้ยคนใหญ่ล่ะสิเบื่อเนาะ <laughs> โอ้ย คนใหญ่ล่ะสิเบื่อเบิ่งแล้วอย่าเบิ่งแต่คนน้อยนี่แหละเนาะ มาดู เบิ่งผมเพิ่นดูพี่น้องผมเพิ่นนั่นเป็นยังเป็นรูปกับหัวใจอยู่พุ่นน่ะ โอ้เฮ็ดดังโคตรคือกุ้งนี่ก็เฮ็ดบ่ จ้าเอ
จะเอ
เฮิงบ่ได้เด้สิได้เห็นได้นี่บ่อือ นี่เลยแต่นั่งกระปอดกระปอดอยู่นี่
นี่นะ ให้ทั่วเพิ่นกิน
ดุง
ลูกอะไร
โอ้แพ้ไปแล้ว อ่ะ
เออหมูใส่5,000เนาะ
อย่าเราแล้วเรามีเงินเนาะ <laughs> ปาดูปะ ลาป้าลุงปะ อาจ้า
โอ้ยนางมาอีกแล้วนางเลย โอ้ยนางนุ้ยมาอีกแล้ว
<laughs> ลูกสาวก็โอเคพี่น้องก็คือสิประมาณนี้มันนี่ก็มาเด่นน้องข้าวหอมอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยพาน้องเพิ่นมาเด่นเนาะ เออ บ๊ายบายดูบ๊ายบายป้าดูไงเร็ว บาย <laughs> บ๊ายบายบ่นะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายสิเดี๋ยวบ๊ายบายบาย บายบายบ๊ายบายนะแม่ บายนะแม่บายน้อยน้อยน้อยเอาพอเดี๋ยวเบิ่งพอก่อนน้อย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 อ่ะน้อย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 เย้ บ๊ายบายนะแม่บายนะแม่เฮ้ยไปเลยบ๊ายบายเลยเฮ้ยไปเฮ้ยไปเฮ้ยแบบไร ยกมือขึ้นซื่อเห็นไหม เอา เอา บายบาย น้องข้าวหอมขอตัวลาก่อนเด้อจ้ะไว้เจอกันอีกคลิปหน้าเด้อจ้ะลูก ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แน่จ้ะ คำว่าเป็นกำลังใจให้แน่เด้อจ้ะ จะได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปอีกจ้ะลูกบ๊ายบายจ้ะ ทุญา ทุญาเร็วๆทุญาเร็ว ทุญาเร็วบ๊ายบายไปกับพี่น้องเลย <laughs> โอเคทุกคนก็คือสิประมาณนี้แหละเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ทางสลัดาก็คือจะได้ขอตัวลาไปแล้วโดยก็ขอกล่าวคำว่า สบายดี สบายดีไหม ต้น ต้นต้น
กินเอากิโลเลย